เกลือและน้ำ ผู้มีบุญจะได้อ่าน ได้ฟัง และเข้าใจ ง่ายๆ ชัดเจน อ่านจบ ท่านเข้าใจบุญ และบาป ทันที พระพุทธองค์ทรงยกอุปมาด้วยเกลือและน้ำ คำสอนใน โลณกสูตร พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงอุปมาเรื่องบุญและบาป ไว้อย่างน่าสนใจ ใน โลณกสูตร ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้ามีผู้ใส่เกลือก้อนหนึ่งลงไปในถ้วยน้ำเล็กๆ น้ำในถ้วยนั้นจะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า น้ำจะเค็มจัด ไม่น่าดื่มเลยพระพุทธเจ้าข้า เพราะน้ำมีน้อย เมื่อใส่เกลือก้อนลงไป จึงเค็มทันที พระองค์จึงตรัสต่อว่า แล้วถ้ามีผู้ใส่เกลือก้อนเดียวกันนั้น ลงไปในแม่น้ำคงคาเล่า น้ำในแม่น้ำคงคา จะเค็มจนดื่มไม่ได้หรือไม่ ภิกษุทั้งหลายทูลตอบว่า หามิได้พระพุทธเจ้าข้า เพราะน้ำในแม่น้ำคงคามีมากมายมหาศาล เกลือก้อนเดียวจึงไม่อาจทำให้น้ำนั้นเค็มได้ พระพุทธองค์ทรงอธิบายว่า บาป เปรียบเหมือนเกลือ บุญเปรียบเหมือนน้ำ หากผู้ใดสร้างบุญไว้น้อย เมื่อทำบาปเพียงเล็กน้อย ก็ย่อมเป็นทุกข์มาก เหมือนน้ำในถ้วยน้อยที่เค็มจัด เพราะเกลือเพียงก้อนเดียว แต่ถ้าผู้ใดสั่งสมบุญไว้มาก ทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนาเสมอๆ จิตใจก็เต็มเปี่ยมด้วยบุญ แม้จะมีบาปเก่าอยู่บ้าง ก็ไม่อาจครอบงำได้ เหมือนเกลือก้อนเดียว ไม่อาจทำให้น้ำในแม่น้ำคงคาเค็มได้ สาระสำคัญที่เราควรน้อมนำประพฤติปฏิบัติ หนึ่ง อย่าสะสมบาปเพิ่ม ไม่ทำบาปใหม่ และไม่ตามนึกถึงบาปเก่า สอง เร่งสะสมบุญให้มาก โดยทำทาน รักษาศีล และภาวนาเป็นนิจ สาม หมั่นระลึกถึงบุญเสมอ บุญจะพอกพูนจนกลบเกลื่อนบาปอกุศล ทำให้ชีวิตเบาบางจากความทุกข์ และพบความสุขความสำเร็จมากขึ้น ขอขอบคุณที่มาจาก พระไตรปิฎก และอรรถกถาแปล ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย นี่คือพระโอวาทอันประเสริฐ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ทรงแสดงไว้เพื่อเกื้อกูลแก่สัตว์โลกทั้งหลาย ขออนุญาตเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทาน ขอพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ จงสว่างไสวไปทั่วทั้งสามแดน โลกธาตุ สาธุ สาธุ สาธุ